ฮือฮาจิ้งจกสองหางซ้ำลัก คอหวยแห่ตีเลขเด็ดส่องเลขบ้าน สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มีข่าวสารเด็ดๆตัวเลขดังๆมาฝากทุกท่านอีกแล้วนะคะ จิ้งจกพลอดรักกันนะคะ แสดงความรักกันอีกแล้วนะคะ ไม่เห็นบ่อยนักนะคะ และคราวนี้เป็นจิ้งจกสองหางด้วยนะคะ ที่ร้านอาหารตามสั่งนะคะ อยู่ที่อำเภอเชียงคานจังหวัดเลยนะคะ แม่ค้าเจ้าของร้านอาหารแห่งนี้นะคะ ชื่อนางสาวคงขวัญมงคลสิริได้โพสต์คลิป จิ้งจกสองหางแสดงความรักต่อกันนะคะ พร้อมระบุข้อความว่ากำลังจะออกไปนอกบ้านเห็นจิ้งจกสองตัวกำลังวิ่งไล่กันอยู่ ฝาผนังหน้าประตูบ้าน เมื่อสังเกตดีๆ พบว่าจิ้งจกตัวผู้กำลังพอดรักกับจิ้งจกเพศเมียสองหางนานกว่า10 นาทีแล้วหนีไป ซึ่งเจ้าของบ้านบอกว่าจิ้งจกน่าจะมาให้โชคเพราะใกล้วันหวยออกแล้วนี่เลยนะคะ ก็เป็นจิ้งจกสองหางนะคะ ปกติไม่ค่อยจะเห็นนะคะบรรดาคอหวยเห็นแล้วนี่แห่ถามเลขบ้านกันเลยนะคะ อย่างไรก็ดีนะคะ ก่อนหน้านี้นะคะ นางสาวคงขวัญนี่นะคะ เจ้าของร้านอาหารตามสั่ง ชื่อครัวมงคลสิรินะคะ เคยโพสต์คลิปจิ้งจกสองหางมาเกาะที่หน้าประตูบ้านแล้วนะคะ เคยโพสต์มาแล้วครั้งหนึ่งนะคะ บอกว่าไม่ยอมไปไหนแปลกใจไม่เคยเห็นมาก่อน ช่วงหัวค่ำกำลังจะปิดร้าน ยังเห็นจิ้งจกสองหางเกาะอยู่ที่เดิม จึงรีบเอามือถือมาถ่ายคลิปนะคะ ซึ่งครั้งนี้ก็มาเจอจิ้งจกสองหาง อาจจะเป็นตัวเดิมหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะกำลังพรอดรักกับอีกตัวหนึ่งนะคะ นี่เลยนะคะ บรรดาคอหวยถามบ้านเลขที่นี่เลยนะคะ บ้านเลขที่นี้นะคะ ครัวมงคลสิริบ้านเลขที่ 282 หมู่ 1 ตำบลเชียงคาน อำเภอเชียงคาน จังหวัดเลยนะคะ เพราะทุกคนเชื่อว่าจิ้งจกสองหางพรอดรักหรือซ้ำรักจะมาให้โชคนะคะ บางคนบอกว่าโอ้222นี่น่าจะมาหรือว่า21ประมาณนี้นะคะ นี่เลยนะคะ ดูแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ